สวัสดีครับผมเก่งมารู้ครับและในคลิปนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Ragnarok Origin ซึ่งในคลิปนี้เป็นคลิป Closed Beta อยู่นะครับก็จะมาแนะนำแนวทางการเล่น Hunter สาย trap กันนะครับซึ่งบอกเลยว่าอาชีพนี้โกงมากๆก่อนที่เราจะไปรับชมกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะเติมเกมแนะนำร้านนี้เลย Easycard ครับจำหน่ายบัตรเติมเกมราคาถูกเครดิตแน่นปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงก์ก็อยู่ด้านล่างแล้วนะครับ Hunter สาย trap เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็น meta ที่ฮิตมากนะตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นอาชีพที่น่าจะโกงที่สุดแล้วในตอนนี้นะเดี๋ยวผมลองกด trap ให้ดูนะ ตูมไงครับ สี่หมื่นแปดพัน สี่หมื่นเก้าพัน เกือบ ห้าหมื่น อ่ะ เออนี่ ห้าหมื่น เลย โอ้ก็คือแบบ one hit เลยครับ one hit kill แล้วฟอร่านี่ไม่ได้กระจอกกระจอกนะครับฟอร่านี่เลเวลหกสิบนะเลือดของฟอร่าเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน เลยทีเดียวนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเล่น hunter พวกสาย Double Star หรือ เอ ดี แอล นะช่วงนี้นะผมบอกเลยว่าสู้ไม่ได้แน่นอนทิ้งฝุ่นเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า Hunter สาย trap เนี่ยเล่นยังไงนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูที่ status กันก่อนนะครับอ่ะอันนี้เป็น status ของผมเลยนะอันนี้แบบผมเพิ่งรีสดๆร้อนๆเลย เดี๋ยวมาดูกันว่ายังไม่ได้อัพเนี่ย damage เท่าไหร่นะครับลองดู สี่หมื่นห้าพัน เลยนะครับผม สี่หมื่นหกพัน เอาใหม่อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวต่อไปผมจะอัพเป็นสองทางนะครับ เพื่อทดสอบ damage นะอันแรกก็คือ INT ล้วนกับอันที่สองคือ INT กับ DEX เนี่ยเท่ากันนะอ่ามาดูที่อันแรกก่อน ก็คือ INT ล้วนนะครับผมก็จัด INT เลย อัพได้เจ็ดสิบเจ็ดนะครับผมโอเค ตอนที่ยังไม่ได้อัพอะไรเลยเนี่ย damage อยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน นะอ่านี่ INT ล้วนได้เท่าไหร่ครับ สี่หมื่นเก้าพัน อ่าประมาณ ห้าหมื่น นะ สี่เก้าเก้า อ่ะประมาณ ห้าหมื่น อ่านี่มี ห้าหมื่น ครับอ่า โอเค อ่ะก็อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะรีเป็น INT กับ DEX เท่ากันนะ อ่าทีนี้ผมรีเป็น INT ห้าสิบสอง DEX ห้าสิบเอ็ดนะกดเท่ากันเลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมา test damage อีกทีนึง อ่าก็ประมาณ ห้าหมื่น เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะอัพแบบไหนก็ได้นะ Damage เท่ากันครับ ทีนี้ต่อมา skill นะครับ ก็ส่วน class Archer เนี่ยก็ไม่มีอะไรมาก เราก็อัพเนี่ย Double Strafe โอ ไอ Virtual Eye อย่างละสิบแล้วก็เนี่ย Improve อีกสิบไปเลยก็ได้ครับ หรือถ้าเราไม่อัพอันนี้ก็ได้ครับ อัพสักห้า Visual Eye แล้วก็ไปอัพ Arrow Shower อีกห้าก็ได้ครับ เผื่อไว้เคลียร์มอนบางส่วน ไอ้ที่สำคัญเนี่ยก็คือ Hunter ครับผม อันแรกเลยนะ หลังจากที่เราเปลี่ยน Hunter เราต้องอัพอันนี้เลย Claymore Trap ครับ อีกอันนึงก็คือต้องอัพต่อนะครับ คือ Beast Bane อ่า หลังจากที่เราอัพ Claymore Trap อันแรกเต็มห้าปุ๊บก็มาอัพอันนี้เลย Beast Bane อีกสิบครับ เพราะว่ามันจะเพิ่ม damage โจมตีเผ่าสัตว์กับแมลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ monster อื่นๆอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือยังไงก็ต้องอัพอ่ะ อันเนี้ยดีมากครับ เสร็จแล้วที่เหลือก็ค่อยไปอัพพวก Blast Mine หรือ Landmine ก็ได้ อย่างละห้าอัพให้เต็ม เนี่ยเราก็เล่นได้สามธาตุนะครับ อ่ะทีนี้มาดูในส่วนของอุปกรณ์นะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยน Hunter แล้วเนี่ย ให้เรามาใช้อุปกรณ์เลเวลสี่สิบเลยนะ ก็จะมี Hunter Bow หนึ่ง กับ Composite Bow หนึ่ง นะครับ แนะนำเป็นตัวนี้นะ เทคนิคคือดูง่ายๆเลย ค่าไหนให้เยอะกว่าเลือกอันนั้นครับ อย่างอันเนี้ย Composite ให้ Int สาม เราเลือกอันนี้เลย เลือก Int ครับ ส่วนตอนที่ลอง Closed Beta เนี่ย ในส่วนของอาวุธเลเวลสี่สิบ มันไม่มีให้ craft นะ มัน bug ครับผม ในส่วนนี้ก็เลยอาจจะต้องใช้ สามสิบ ไปก่อนนะครับ แล้วก็รอเลเวลห้าสิบ ค่อยเปลี่ยนนะ ก็ใช้เป็น Composite Bow เหมือนกันนะครับ Int บวกสาม อีกอันนึงมันเป็น Dex สองนะ ก็เอา Int ดีกว่า อ่าแต่คิดว่าเซิร์ฟจริงก็น่าจะไม่ bug แล้วแหละ ก็เลือกเป็นอันนี้เลย แล้วก็พอเราเลเวลห้าสิบนะครับ ให้เรามาใช้อันนี้ Heavy Crossbow นะครับ อันนี้ดีอย่างไงก็คือทุกๆหนึ่งวิเนี่ย จะบวก damage ห้าเปอร์เซ็นต์ stack ได้สูงสุด ห้า ครั้ง ก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่เราจะต้องยืนนิ่ง ซึ่งตอนเวลาเราฟาร์มเนี่ย เรายืนนิ่ง ๆ อยู่แล้ว อ่า เราก็ใช้เป็น Heavy Crossbow เลย โยน skill อย่างเดียว แรงมากครับ แต่ข้อเสียของธนูนี้ก็คือเดินช้ามากครับ ดูดิ โอ้โห ช้ามาก แต่ไม่ใช่ปัญหาครับ ก็ถ้าเราจะเดินเนี่ย เราก็เปลี่ยนอาวุธซะ เป็นอาวุธอื่น <laughs> มันก็ไวแล้วเห็นไหม ก็แค่นั้นเองครับผม แล้วก็เอามาตั้งตรงเนี่ยคีย์ลัดได้เลย ทีนี้เสื้อนะครับ เวลสี่สิบก็นี่เลยเป็นโค้ดหนึ่งนะ ได้ Dex หนึ่งครับ ตัวอื่นจะได้ ตัวอื่นจะไม่ได้พวก ตัวอื่นจะไม่ได้บวกค่าพลังโจมตีนะครับ แล้วก็พอเวลาเราเลเวลห้าสิบแล้วก็มาใช้เป็นไทนะครับ ได้ Dex สาม หรืออีกอันหนึงก็จะเป็นตัว Saint Robe นะครับ ได้ Int หนึ่งนะ ต่อมาเป็นผ้าคลุมเลเวลสี่สิบก็ใช้เป็นตัวนี้ครับ ได้ Dex หนึ่งตัวอื่นไม่ได้ครับ พอเลเวลห้าสิบให้ใช้เป็นตัวนี้เลยครับ Hood ได้ Int สาม Dex สองครับ ส่วนรองเท้า สี่สิบ เนี่ยก็ให้ใช้เป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวบูทหนึ่งจะได้ Dex หนึ่งด้วย ส่วนตอนเลเวลห้าสิบ เนี่ย ถ้าอยากได้แรงหน่อยก็เป็นบูทสองครับ บวก Dex หนึ่งแต่ก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ มันได้ค่าพลังป้องกันน้อยนะ ก็ใส่อะไรก็ได้ครับที่เป็นสีม่วงนะ ก็จะได้ค่าพลังป้องกันได้เลือดเยอะหน่อย ต่อมาประดับเลเวล สี่สิบห้า นะครับ ให้ใช้ตัวนี้เลย มันจะบวก เอ ที เค และ เอ็ม เอ ที เค นะครับ แล้วก็พอเวลาเราตีบวกห้าเนี่ย ก็จะได้ เอ ที เค กับ เอ็ม เอ ที เค อีกอย่างละห้านะ อันนี้ใส่สองข้างเลย ทีนี้มาดูในส่วนของการ์ดกันบ้างนะครับ การ์ดที่ใส่กับอาวุธนะ ก็สำหรับใครที่งบน้อย เราก็ใส่เป็นการ์ดสีเขียวไปก่อนก็ได้ครับ นี่ช่วงแรกก็จะเป็นพวก skeleton เนี่ยที่ได้ พี เอ ที เค กับ เอ็ม เอ ที เค อย่างละสิบ อ่า หรือจะเป็นตัวการ์ดไข่ดาวอันนี้ที่ได้เหมือนกัน ซีนอกก็ได้เหมือนกันครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ยัง damage ไม่ถึงนะครับ เราก็อาจจะต้องเปลี่ยนละเป็นการ์ดพวกตีเผาหรือตีธาตุแทน อย่างเช่นพวก scorpion แมนดาโกล่า ค้างคาวแดงอะไรแบบนี้นะครับ แต่ข้อจำกัดของการ์ดพวกนี้ก็คือมันได้เฉพาะตัวนะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะซื้อให้มันทีเดียวคุ้มๆนะ ก็สามารถใช้พวกการ์ด Hunter Fire ก็ได้ที่ พี เอ ที เค บวกยี่สิบห้า เอ็ม เอ ที เค บวกยี่สิบห้า นะ แล้วก็มีโอกาสดูดเลือดได้ด้วย อันนี้ก็ใช้ระยะยาวได้เลย ใช้ได้ทุกตัว อีกอันนึงก็พวกตั๊กแตนนี่ อันนี้ก็เหมือนกัน หรือไม่ก็เป็นพวก golem ครับ ส่วนการ์ดเกาะนะครับ ให้ใส่เป็น Baby Desert Wolf นะ เพราะว่าจะได้ค่า INT ด้วย แล้วก็เวลา awake การ์ดใบนี้เนี่ย ก็ยังได้ INT อีก เลเวลห้าได้หนึ่ง เลเวลสิบได้อีกสองนะครับ เพราะฉะนั้นรวมๆแล้วเนี่ยได้ถึงห้าเลยทีเดียวนะหรืออีกใบหนึ่งก็อาจจะใช้เป็นการ์ดโวคอลก็ได้นะครับ Dex สอง พี เอ ที เค บวกห้านะครับ ส่วนประดับก็ให้ใส่เป็นทาโร่เลยได้ พี เอ ที เค ห้า แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค ห้า นะครับ อีกอันหนึ่งที่แนะนำก็คือเป็นยกเยกนั่นเองได้ พี เอ ที เค กับ เอ็ม เอ ที เค อย่างละสิบ แล้วก็พอเรา awake ยกเยกแล้วเนี่ย แต่ละขั้นที่เลเวลเราอัพเนี่ยเราก็จะได้ เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค อีกด้วยนะ แถมพอขั้นที่ห้าได้เป็นเปอร์เซ็นต์อีก ศูนย์จุดห้า ขั้นที่สิบได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขั้นสิบห้าได้อีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือตอบโจทย์มาก หมวกก็จะเป็นพวกไม้แดงนะครับ อินสาม หรือจะเป็นแคมก็ได้ พี เอ ที เค สิบห้า เอ็ม เอ ที เค สิบห้า นะครับ อันนี้ก็ดี ต่อไปจะไปดูในส่วนของการเก็บเลเวลฟาร์มกันนะครับ ทีนี้เทคนิคการเก็บเลเวลเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถตี one hit ตัวไหนตายนะครับ ตัวแรกที่แนะนำก็คือมูก้า อันนี้คือสำหรับใครที่ตีตัวอื่นไม่ตายก็มาตีมูก้านะครับ เพราะว่าเลือดน้อยนั่นเอง มูก้าเนี่ยเลือดแค่หมื่นเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะ one hit ตายกันทุกคนนะเนี่ยใครฟาร์มที่อื่นไม่ไหวก็มาฟาร์มมูก้านี้นะครับ ส่วนใครที่มาฟาร์มออกเลดี้ไหวนะครับ แนะนำให้มาออกเลดี้นะ เพราะมามันก็จะได้พวก อี เอ็กซ์ พี job เยอะกว่านะครับ แต่ว่าเลือดมันก็จะเยอะกว่านิดนึง เลือดออกเลดี้จะอยู่ที่ หมื่นเก้าพัน นะครับ อีกที่หนึ่งก็จะเป็นเวอร์ลิตนะครับ หมาเน่านะ ก็ตัวเวอร์ลิตเนี่ยมันจะไม่ตีก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็แทบจะไม่โดน damage เลยนะ เวอร์ลิตเนี่ย max เลือดอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน นะครับ ตัวต่อมาเนี่ยก็แนะนำฟอร่านะครับ ฟอร่าเนี่ยมันเกิดอยู่กับที่ แล้วก็เราเนี่ยแทบไม่โดน damage เลยครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่มีอาวุธเลเวลห้าสิบอันนี้แล้วเนี่ย ก็น่าจะฟาร์มฟอร่าสบายๆนะ การที่เราจะใช้อาวุธอันนี้ฟาร์มเนี่ย เราจะต้องยืนเฉยๆสักห้าวิก่อนนะ เนี่ยเห็นไหมด้านซ้ายครับ มันจะค่อยๆซ้อนทับกันห้าที ถ้าเกิดเราเดินเดินอยู่แล้วเรามากด skill นะครับ skill เราก็จะเบานะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดู นี่เห็นไหมเราก็จะเหลือแค่ สี่หมื่นห้าพัน นะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรายังเลเวลไม่ถึง ห้าสิบ แล้วเราอยากจะ one hit ฟอร่านะครับ อันนี้ผมใช้เป็นธนูเลเวลสามสิบนะ แล้วก็อย่างน้อยคือเราควรจะต้องมีอันเนี้ย Sentimental Ring สองอันครับ มันจะช่วยเรื่อง damage เราได้ดีเลยทีเดียว เราต้องตีอย่างน้อยบวกห้านะ แล้วก็การ์ดที่จำเป็นก็คือพวก Scorpion นะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราจะ one hit ไม่ได้นะ เราจะลำบากครับ เนี่ยจะต้องประมาณเนี้ย ต้องสักสามหมื่นกว่าๆนะ ถึงจะ one hit ได้ครับ อันนี้เดี๋ยวผมลองถอดการ์ดนะ สมมุติว่าผมยังไม่ได้ใส่การ์ดเลยนะครับ แล้วมันขาดอยู่นิดนึง อ่ะ แบบนี้นะ มันขาดอยู่นิดนึงนะครับ เราก็สามารถใช้พวกอันนี้ได้ เนี่ยที่มันบวก Magic Damage นะครับ เนี่ยเราเอาไป craft ได้ครับ ไปทำอาหารได้เนี่ย เราก็กดใช้อันนี้ อ่ะ เดี๋ยวลองรีใหม่ดู อ่ะ เราก็ลองวางดู ถึงหรือยัง อ่ะ ยังไม่ถึงใช่ไหม เราก็กินพวกอินอีก อ่ะ ใช้ไปครับ ดูซิถึงหรือยัง อ่ะ เดี๋ยวลองดูอีกรอบหนึ่งครับ อ่ะ ยังไม่ถึงอีก ถ้ายังไม่ถึงเนี่ย เราต้องใช้ไม้ตายละ แสดงว่าเราจะกินพวกอินห้า แล้วก็พวก Magic Damage บวกห้าเนี่ยไม่ได้ละ เราต้องไปผสมแล้วครับ นี่เรากดตรงเพิ่มเติมแล้วก็ Synthesis อันนี้นะ มันจะใช้อันเนี้ยสามอันแล้วก็เงินอีก สองหมื่นห้าพัน นะ เราก็กดสร้างมาเลยอันนึง มันก็จะได้เป็นสองดาวนะ ซึ่งสองดาวเนี่ยมันก็จะบวก Magic Damage สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เราก็กดใช้ไป ทีเนี้ยมันก็น่าจะถึงแล้ว อ่ะ เห็นไหมครับ ตายหมด โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับ Hunter สาย trap สุดโกงนะครับ ก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนำไปใช้เล่นกันได้นะครับ หากเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผม